อืม ข้ารู้ละ น้องรักรีบไปที่อพยพเถอะ พี่ออกมาปกป้องหมู่บ้านแล้ว เออ มาแล้วครับหลวงตา พวกข้ามาแล้ว อืม อาตมาได้ข่าวเกี่ยวกับว่าพม่ามันจะมาแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วขอรับ ข้าเลยคิดว่าอยากจะให้ เอ่อ หลวงตาช่วยมาสักยันต์กับลงคาถาอาคมใส่ให้หน่อย จะได้หรือเปล่าขอรับ ได้สิ ตามมาเลย หลวงพ่อติงกับหลวงพ่อตัง ช่วยลงยันต์อาวุธให้เขาหน่อยนะ เดี๋ยวข้าจะสักยันต์กลางหลังให้พวกโยม เอาละหันหลังมาเลย และท่องบทสวดตามพวกอาตมานะ